สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ คราวนี้มาสู้ Great Clash นะครับ แต่ว่าผลออกมานี่ผมชนะ โอเค เจอคนที่มาเล่นก็ต่ำไปแสนหนึ่งนะครับ ก็เลยสู้กันได้ มันเป็นอย่างนี้ครับ บางทีเราเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง เราก็สู้ไม่ได้นะ แต่ถ้าเจอศัตรูที่พลังน้อยลงเราก็สู้กันได้ แต่จริงๆน่าจะให้สูสีกว่านี้หน่อยนะ แบบจัดระดับกองเรือให้มันเท่าเทียมกันหน่อย แล้วก็พลังต่อสู้ให้มันเท่ากันนะ อ่าโอเค ก็ทำให้สู้กันได้ ก็ทีนี้เนี่ยสังเกตนะครับ ตัวถ้วยเนี่ยมันเป็นตัวที่เหมือนกับตัวบ่งชี้นะครับ ว่าเราได้รางวัลคะแนนสะสมเท่าไหร่เนี่ย ต้องรักษาตัวถ้วยนี้ให้ไว้ให้ได้นะครับ ถ้าตัวถ้วยนี้เราน้อยลงมากๆ มันน่าจะมีผลต่อรางวัลที่เป็นตัวพิเศษนะครับ ที่เราเราจะชนะ win streak แค่หนึ่งก็พอ ผมสู้แค่ครั้งเดียวก็พอนะ ผมไม่ได้สู้มากๆนะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยว จะต้องไปเจอศัตรูที่แข็งแกร่งนึกเกมมันไม่ได้มีการแบ่งแยกให้ชัดเจนเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบนี้แหละ ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ขาใหญ่เขาเยอะกว่านะครับ โอเค เราเริ่มแรก ๆ เลยหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะครับ เวลาสู้กัน หลังจากนั้นจะไม่มีช่วงเฉพาะเวลาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ผมก็ลองมาสู้ดู เริ่มแรก ๆ เลยช่วงเวลาหกโมงเย็นแรก ๆ เลยลองลองมาสู้ดู โอเคครับ ก็เป็นข้อมูลเอาไว้นะครับได้ยังไงผู้ชมก็ลองลองดูก็ได้ สู้อย่างน้อยควรสัปดาห์ละครั้งเพราะว่าพอจบสัปดาห์หนึ่งเขาจะให้การคิดคะแนนนะครับ ranking อะไรสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แล้วเรามากดตรงที่เราไปมาสู้ตรงนี้แหละหรือจะคิดคะแนนให้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็มาให้ชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ